แต่งงานกับพ่อผมนะครับ
หนูจ๊ะ เรื่องแต่งงานเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
นี่พ่อหนูอยู่ไหนเนี่ยทำไมปล่อยให้มาเล่นพิเรนอะไรแบบนี้ลูกฮะ
พ่อผมอยู่ข้างนอกกับรถหรูครับ
แปลว่าพ่อหนูก็เป็นเศรษฐีระดับเดียวกับพวกพี่อะสิ
พ่อผมขับรถหรูหลายคันเลยครับ
พลอย เอาหน่อยไหม ฉันอยากให้แกมีแฟนหล่อๆรวยๆอะที่ลูกเขายังน่ารักขนาดนี้ พ่อเขาจะน่ารักขนาดไหนอะ
งั้น พาพวกพี่ไปหาพ่อหน่อยสิ
นี่ไงครับพ่อผม
ไปรบกวนอะไรพี่เขามาเนี่ยฮะ
นี่ พ่อหนูเป็นแค่คนขับรถนี่ ไม่ใช่เศรษฐีซะหน่อยอะ